เตรียมเครื่องมือแล้วครับผมจุ่มสายล่า
โอ้โอ้กะทิเอามาอยู่แม่บ่กินดอกเงียปูเพิ่นว่ามันกินตั้งแต่ในคอก
ไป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 วิ่งไป โอ้ขี่รถผ่านฝายเลยบ่ โอ้โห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  สูงสูงสูง พี่น้องมาสักคำเลย
เอาปล่อยข้ามหนึ่งไป
จุ่มใส่ลากกับมา คำคำยังสี่ถุงมือเพื่อน โอ้เสียงปลา เสียงปลาต้นบ่ไก่เด่นมันอยู่ห่างๆฟังนี่
เฮ้ยมาเบิ่งยามเช้าเด้อเด็กๆมาพร้อมกันมายามมองกัน
อันนี้
คือจังนำ
อันนี้ใส่สีใส่ตุ่มก่อนเอ้ยใส่นี่ก่อนวะตุ่ม
เออคูณเดี๋ยวเดี๋ยวมองเข้าไปใส่ทาง
ฟังทั้งพุ่น
ไม่มาเอาก็มา
โอ้ยปลาขึ้นนะ
มาถือคือจังน้ำเดือด
ปลาขึ้นกลางน้ำนี่
คือจังกระทะเดือดนี่ล่ะ
ยาง ปานเด็กหน่อย มันจะย่านแท้
แต่มันมัน
พี่น้องเห็นบ่ยังเป็นคลื่นอยู่เลย ยังเป็นคลื่นอยู่เลยครับ
อยากมันมาละ มันได้กินอาหารแล้วโอชะของเรา
อันนี้ตุ่ม อันนี้ใส่อย่างแน่เนาะ
ใส่ น้ำอ่อน ใส่น้ำปลาแดกใส่ น้ำหอมหมู
เอาอย่างมาใส่ได้ว่าสิเอากุ้งก็ได้แต่ปลาซิว
ได้อยู่ปลาซิว
ปลาซิวปลาปลาซิวมันเขา
กุ้งก็ได้กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่จนบ่กล้าบ่บ่
นี่มี
กล้ากินแล้วมัน
อุด้ง โกโก้
มันใหญ่โพด
มาเบิดเลยครับเหลือแต่บักอ้วนบักอ้วนบักกล้ามา เมืองเสียงปลาแม่พี่น้อง เนาะ
ได้แต่เอาตรงนั้น
ก็ยังว่าข้างบ้านเฮามันหากินง่าย หากินง่าย
น้ำตุ่มก็ได้อยู่ได้สามสิบตัวก็พอได้ก้อยอยู่
เห็นไฟแวบๆนั่น
ก้อยตับคนใส่บกกอก
วัดป่าครับผมอยู่ติดแก้มลิงฟังทั้งพุ่น บ้านพันกับยุทัดไปนั่นแหละครับใกล้ๆกันนั่นแหละ <laughs> ดินมากอตาคุณน้อง มากอตาเนาะ
ใส่ใส่โรกเจ้า
ใส่เอาอย่างก็ยังมาติดอยู่พี่
ใส่โรกเจ้าเนาะ
ใช่แล้วเอาเบ็ดมัดปากเอาได้กัน แล้วก็ห้อยเอาเลยเหรอ มันลงอยู่บ่
เยอะก็ห้อยเอาสิ
อืม
นั่นมันได้กินห้ำกิน
มีไม้นะ ห้อยไว้เลยครับพี่น้อง เขามายังหกเลยพี่น้องเลย
หอย เนี่ยมันลอยโคโลเคเลอยู่
อืม
เอาหอยก่อน
หอยพี่น้อง หอยเชอรี่
หอยเชอรี่หอยปัง โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวนี้เลยปลาคอพุ่น
มัน แลนน่ะลอยอยู่บ่
ไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม
เห็นตัวปลาคอวะน่ะ พุ่นน่ะ นั่นนั่นนั่น
เออเออเห็นตัวหัว
ว้าบนบูดได้ตัวนี้
ย่างไปลูกย่างไป โอ้พี่น้อง ย่างกลางคืนเหมือนน่ากลัวได้นี่ไปย่างไปย่างไป มันนี่มัน เลาะกับจุ่มสายล่าครับ มาเบิ่งหม่องทางที่เพิ่น หาทุกมือเนาะ ฟังนี่พันบ่มาดิ
มันอยากเห็น ว่ามาจังไดตินี่แหละมาจากที่แล้ว
ยังใหม่น้องพี่น้อง จุ่มสายล่าว่าปลาคอลอยอยู่นี่วะ
นั่นเด้ ตัวมันเห็นบ่ นั่นนั่นนั่นเห็นแต่หางเขาลอยอยู่ นี่ เห็นไป เห็นปะ
พี่น้องเห็นปลาคอบ่
เห็นบ่คือสิแง่เบิ่ง
เออแม่นแม่นแม่นซ่องซ่องไว้นิ่งๆวะ
เห็นไป ไปแล้วไป ไปยัง ไป ไปแล้วไปแล้วอืม เออ
ยังอยู่อยู่เลยพี่น้อง ปลาคอได้พี่น้องนั่น เห็นป่ะครับ
นั่นกูรออยู่
นั่นชัดเจนเลย <laughs> ปลาคอพี่น้องอ่ะนะ นอนเสยตุยเลยโอ้กันมีฉมวกดีครับ
ยังอยู่อยู่เลย
ปลาคอครับผม ลุงแถวนี้กาบไงปึ๊ดตัวดำปื้อเลยแหละ กดหรือเปล่าวะ
ปรากฏ
ปรากฏเดี๋ยวเดี๋ยวเร่งดีๆเร่งดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมากินห้าม
พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง
เบิ่งเอา
ปลาลงมาว่าหันปลาลงมา มาแล้วจุ๊มมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวเลยนั่นน่ะ
ไหน
สองตัวเลย
โอ้อันนี้ปลาขาว ปลาขาวหางแดง เบิกมันสิ หามันข้างเขาเด้อ
เข่าด้วยนี่เนาะ
เขานี่แหละมันจะเขา
เออ เออปลามาเพียบเลยอ่ะ
นี่ว่านี่ ร้อยเต็มเลย ว่าผู้เฒ่านี่จุฟัน
ปลานะครับพี่น้องปลาหลายแท้
จุฟันไอ้ปลาขาไอ้ปลาคอตัวทอแขนน่ะฟันบ่ถือถือบ่หอยตัวไง นี่นี่เห็นบ่นี่
เออนั่นนั่น
มันมาเออมันเข้าตุ่มเดี๋ยวเจ๊งมันเข้าตุ่มแล้ว
โอ้พี่น้อง เห็นคือกันนะเนาะ ปลาตัวสวยๆเลยเด้พี่น้องนี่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 
ผู้ไหนบ่ปรากฏ
มันบ่ตื่นไฟอายพอไฟอายนวล กัดครับ
เอามึงมึงไม่หยัง
ออมสินออมสินเอิ้นเอิ้นมันครับเอิ้นเอิ้นมันไอ้กระปุกไอ้เอิ้นมันอุดงอุดงอุดง ไปครับพี่น้อง ไอ้มิมี่ไอ้มิมี่มันห่วงเจ้าของแห้ง มิมี่รอพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิมี่รอพอก่อน มิมี่รอพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปพร้อมๆพ่อ มิมี่ มิมี่รอพอก่อนนะ อย่านะ กินเหมือนเห็ดปวกอ่ะ เออถือกินคือเห็ดปวกไง ไอ้ว่าตรงนี้เห็ดปวกแค่ ถือเนี่ยถือกินอยู่จุดเดียวเลยหมองหัน เห็ดเห็ดเห็ดปวกนี่จำกินได้เด้ครับ จำกินได้ครับถือกินกินเชื่อกินนั่นมัน หอมหอม
เอาจับมาเลย
แล้วต้มไปแบ่งผมกินนะ
อ๋อเอาหอยเอาห่อห่อไปกินกันทีเยอะ
อยู่ แมนครับห่อบักง่ายแล้วก็เป็นกระปุก
เออ
แก้วไหมมาก็จิ้มอุ้ย
เออ <laughs> อย่านะลูกนะอย่านะ
เห็นบ่กูบอกแล้วนี่แหละกูหาที่แหละ รู้ว่ากูลำบากบ่ กูจะได้
ที่แถวบ้านมันมีหมองหากินง่าย
นั่นปลาคอ เห็นบ่
ปลามาอีกแล้วมันวะ
นี่มันก็ลอยอยู่นี่เห็นบ่นี่เขาบอกอยู่ไหน
อืม อุดง
ไอ้ดงอย่างเดียวนี่ดง
อุดง อุดงถอยดิลูกถอยก่อนแล้วถอยก่อนแล้ว
ไอ้ว่าบ่หนาผา
บ่
เบิ่งจังหวะแหละมันน่าจะ โอ้กลัวแล้วตัวนี้เองตุ่มมันออก
สวัสดีเดินรอบไป มันนี่มาหมื่นมาคำเลยครับพี่น้อง
เนี่ยนี่นี่อย่างไรวะ
นี่ใส่ หัวหารมัน
เนี่ยเป็นหัวอาหารบ่
งานหนองนั่น เราต้องมีแผนจ้า เออนี่
ปลาหลายหลายได้ล่ะ
แม่นบ่ครับ
พอไง
อืม
พอไงนั่นเพิ่น
ปลาหลายกันนี่
ไอ้ไปซื้อห้ำเพิ่น
บ่
เออนั่งรออยู่นั่นแหละ
หัวอาหารหมูเพิ่นเพิ่น
อยู่คนละมุมเลยหนู
ขายเพิ่นก็เลยว่า
มันมี
เอ้าบางรายเพิ่นให้
ไอ้ตัวดุ ไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นกัดบ่กัดบ่เห่านั่น
ตัวไหนแม่นครับบ่เฮาเลยเนี่ย
นั่นน่ะไอ้ตัว บ่เห่าบ่เห่า
ผมเลยโอ้ย
นี่เพิ่นให้หัว
ต้องตีสนิทไป ต้องตีสนิท เอาขนมมาฝากเรื่อย เอาขนมมาฝากจำหน้าได้เลยแล้วโอ้ยแลนน้ำดีมันยังล่ะ หวงเจ้าของครับ หมาพันธุ์ channel ตัวนี้ <laughs> ตัวตัวตัวนี้ส่งยื่นขาดหลายตัวเลย <laughs> เออตามาบ้านก็ยังงับตาเสยเลยดิ หวง แมน
ก็จะหยิบไป
ก็จะจะใส่ลงตรงนี้นะครับ ครับกลับแล้วครับพี่น้อง เป็นไงวะ
ใส่มองทั้งหมาเลย
พี่น้องเมืองจุมไสล่างขาขี่รถกลับมาบ้านจับได้ฮอดนกขุม นกขุมอืดนกขุมข้างดำบ่บ่
ตัวผู้แล้ว
อืมอ้วนบ่นี่
อ้วนตึบเลย
โอ้ตัวอ้วน เจอไฟมันหลบบ่มันหมอบบ่
มันตื่นเฮามันก็บินปื้อมันก็ พอไฟใส่มันก็หมอบ
มึงบักหอยครับพี่น้อง มันจะแยก คายน้ำมัน
อืมใส่มองจังไดจังหมานแท้ ติดทอดพี่เบิ่งไงอันนี้ติด
อิหยัง
นี่ว่า ใส่มองหลังมาลอยกระทง
โอ้ <laughs> ได้ ใส่หม้องติด
ใส่มองหลังมาลอยกระทงแม่
โอ้มันติดกระทงเขาเจ้าได้เอาตังมา
เออ
เขาเจ้าเอาตังติดมานำ
ติดมอง้
โอ
ว่าติดตะปาแม่นี่
ใส่หม้องวันหลังลอยกระทงเป็นจังซี่ล่ะติ
มันเป็นสิเหรอ อยากที่ได้แน่ว่าได้แน่
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ว่างหันลงไปว่างมืดๆนะเนาะ ลงไปเบิ่งจุ่มใส่ตุ่ม จุ่มใส่ลาใส่ตุ่มครับผมแต่เบิ่งผลงานมื้ออื่นเช้าเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวต้องติดตาม คอยเบิ่งนะครับผม ตอนสนุกมันอยู่ตอนตอนตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเจอกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับทุกคนทุกคน นี่ออกมาแต่เช้าครับผม ตามผลงานครับผม กับจุ่มไซลา จุ่มไซลาออกมาก่อนแล้วนะครับเดินล่วงหน้าไปทั้งหมดละ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ สิคือว่ามันนี่ ตุ่มนึงดักไว้มองนี้ เอาขึ้นแล้ววะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ อ๋อยังไม่ทันได้เอาขึ้น ยังไม่ทันได้เอาขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวขากลับก่อน ขากลับจังมาเบิ่ง นะครับ อีกตุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้นละ ตุ่มหนึ่งอยู่บนต้นไม้นะครับผม เนี่ยกินเห็ดปวกคักๆ ตรงนี้เห็ดปวกไก่เกิดอยู่หม่องนี้แท้จุ๋ม กินเห็ดปวก หางนกกระจาบ ล่างไปหนอ นกกระจาบนี่ถ้าเกิดว่า ไอ้นี่เพิ่นร่างเพิ่น ร่างเพิ่นเก่าหน่อยหนึ่งนี่เพิ่น ล่างเลยเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใหม่ได้ขยันขยัน จุ่มไซล่าครับ ลงไปแล้ว <laughs> เอ้ย โอ้มีมีมาก่อนพอบ่ โอ้ ฝายแก้มลิงครับ ฝายแก้มลิงเด้อหลังบ้านพัน ว่าติดบ้านก็ว่าได้ครับแต่มันก็บ่บ่เชิงว่าติดดอก อ่าฝายนะครับ ที่เอามาเมื่อกี้ก็ขี่รถผ่านทางพุ่นล่ะครับ ขี่รถผ่านหน้าฝายมาเนาะ ขี่รถขามมานั่นครับ แล้วก็แล่นน้ำขอบสระมานี่มานี่ อ้อมมาครับ กว้างเติบได้พี่น้อง แต่ก่อนเอ่อ มีแตะคลองอยู่ฝั่งนี้ คลองนี้ลงไปหาหม่องหม่องฝายนั่นแหละครับ มันก็สิไหลลงไปร่วมกันอยู่คลองพระตะทึ่งเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง นี่มีหมอกจางๆเด้อพี่น้อง โอ้ฟ้าขึ้นพี่น้อง หมุนรวยเลยพุ่นน่ะ
ปลาบ่แล่น
กระทงนี่บางยัง
บ่
อ่า
เข้าบ่ติดบ่ติด
นี่ครับปลา
ใส่บ่สุดหัวซ้ำ
ใส่มองบ่สุดหัว
มันคำ เดี๋ยวเห็นเห็น
อ๋อใส่สามอันบ่
แม่น้ำขอดลงจักหน่อยก่อนกุ้งนี่โอ้ย เอาเรียน นี่ตัวใหญ่ กุ้งใหญ่
อืม ได้อยู่ครับพี่น้อง กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆคือว่าจน มาตุ้มนั่นนะเนาะมื้อคืนปลาแล่นอ้อม
อันนั้นน่ะตุ้มนั่นมันติดปาก
บ่
อืม พี่แกผ่านมาบ่ได้สูบบุญบ่
บ่ไอ้ส่องตะเอาตะกล้องยื่นเข้าไปหรือเฝ้าไปเบิ่งมองก่อน
ทางแยงมัน มันปลาไหลเลยกุ้งมันอยาก
ไอ้ตุ้มแรกบ่ได้เบิ่งมันบ่ ห้อยอยู่บนขี้กายมาก่อนมันบ่
เออขยัน
อิหยัง
ตุ้ม
ตุ้มเนี่ยนะ
ถ้ามันเข้าเบิดนี่มกหนึงพอดี
ปลากระสูบหางแดง
อืม กุ้งมันบ่กล้าเข้าเห็นบ่มันย้าน
<laughs> เออ เออมันอยาก มายังมีมี
ย่างเลาะ
มีมี
เดินมาแต่สวนมา ถ้ามันเห็นอีหยังมันสิแล่นมา
โอ้ยงามค่ะครับ
แต่แต่ ไงมาได้กินย้อนตัวเดียวว่าหนู <laughs> ได้กินหนูย้อนตัวเดียวอยู่อั่นนั่นล่ะ อยู่อั่นบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
ไปลูกไป ไปโรงเรียนแล้วครับ การอ้วนหน่อยดิ เอาจัดการมันเลย จัดการมันเลยจัดการมันเลย ไอ้อ้วนไม่มีพิษหรอก นั่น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  นั่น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 บางความกระล่อนมันครับ นั่น ล่อล่อล่อให้เขาหยอกเจ้าของ เอ้ย ให้เขาหยอกเจ้าของ พี่น้องมึงกุ้ง
ตัวใหญ่ขนาดใหญ่นี่ก็รุ่นนี้แหละกุ้งข้อง
โอ้กุ้งคลองครับอันนี้ติดตุ่มเนาะ นี่ติดตุ่ม ได้พอหมกแล้วนี่ กุ้งพี่น้อง กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย หมกป่าพันมากินบกหมกป่า รวมเลยนะครับโหระพากะเพรา ใบแมงลัก สวัสดีครับสวัสดีครับจะไปโรงเรียนแล้วไอ้หนูเปิดน้ำให้พ่อด้วยนะลูก เปิดก๊อกเลยนะลูกนะ พี่น้องครับผม อันนี้พันสิหมกเดี๋ยวนี้พี่น้อง เตรียมมาแล้วครับผมพริกกับ ใบ หลายใบเลยพี่น้อง ยี่หร่าโหระพาใบผักอีตูหรือใบแมงลักนะครับ เตรียมไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพันสิใส่ เกลือใส่ผงชูรสก่อนนะครับ เกลือผงชูรสนะครับซอสฝาเขียว ใส่แค่นั้นนะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับพี่น้อง แทนแทนพี่น้องโอ้ตัวสวยเลยพี่น้องกุ้งนะ กุ้งตัวสวยเลย กับหมกปลานะครับปลาขาวกินได้เด้อพี่น้อง <laughs> ครับผมเรียบร้อย กินข้าวเหนียวกินไม่ยากนะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อย พริกไทยป่นครับ ครับผมพี่น้อง พี่น้องดูตัวกุ้งครับ กุ้งคล่องไหมกุ้งคล่องธรรมชาตินะครับ อืม ส่วนปลานี่ก็สิ ขอดเกล็ดนะครับ ครับพี่น้องก่อนอื่นตอนเช้าก็น้ำเต้าหู้ก่อนเนาะเช้านี้ ครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ ที่เอาไป กางม่องกับจุ่มสายล่าเมื่อคืนเนาะครับพี่น้อง กางม่องแล้วก็ดักดักดักตุ้มเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาหัวอาหารอิหยังใส่พี่น้องหัวอาหารหมูหรืออิหยังนี่แหละ หัวอาหารหมูว่าซั่นผสมกับ ปลาแดก แล้วบัดนี้ผลปรากฏว่ากุ้งมันบ่เข้า มันเข้าแต่ปลาน้อยเข้าครับ ว่าเดี๋ยวมื้อแลงนี่ต้องปรับปรุงใหม่เพิ่นว่าจังซั่นครับ แล้วก็ไปเก็บ ตะข่ายปลุกอ้ายตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับ ก็พากันออกไปประมาณตีห้านี่แหละครับ ได้มาเท่าที่เห็นนั่นแหละนะพี่น้องเนาะ ครับแล้วท่านก็เอากุ้ง กุ้งที่ได้มาหมกเนาะพี่น้องเนาะไปกินข้าวเช้า ครับผม สำหรับคลิปนี้ อันนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ